สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง Super Biker Spark 135 ครับ วันนี้นี่ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นกันคือลูกชายผมเองนะครับ เจ้า Spark 135 นะครับ วันนี้ นี่เดี๋ยวผม นี่เห็นเพื่อนๆหลายคน สอบถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ การตั้งค่าการเซตค่าของเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับของไม่ว่าจะเป็นUMA KOSO หรือว่าเป็น KOSO UMA นะครับ มันตั้งค่ายังไงนะครับ คือการเซตค่าตั้งค่าเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย เดี๋ยวให้ดูก่อน วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่านะว่ามัน ตั้งค่าเซตค่ายังไงนะครับ แล้วก็มันจะมี ลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับ นี่ ให้ดูประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพูดถึงลูกเล่นของมันก่อนแล้วกันเนาะ เรือนไมล์ตัวเนี้ย UMA Racing หรือว่าของ KOSO มันจะเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ แบรนด์นะครับ แบรนด์แล้วก็พื้นหลัง ส่วนลูกเล่นคืออะไร เดี๋ยวผมจะเล่ากันก่อนตัวนี้ ลูกเล่นอันดับแรกเดี๋ยวทำให้เพื่อนได้ดูนะเปิดก่อน นี่ อันนี้เรายังไม่ไปโหมดการตั้งค่าเซตค่าต่างๆครับ หน้าแรกมันก็จะมาประมาณนี้ กล้องอาจจะเห็นไหมประมาณนี้แหละ นี่ ตัวนี้ อะไรผมก็จำไม่ได้นะ เลือกอุณหภูมิหรืออะไรเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวนี้เป็นไฟหัวฉีดหรือว่า โค้ดถ้าเป็นโค้ดอะไรมันจะขึ้นเตือนตรงนี้นะครับส่วนตรงกลางตรงนี้นี่เป็นรูปไอ หัวใจน้ำมันเป็น ตัว ตั้งค่า หรือว่าเป็นตัวเตือนว่าเราถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนตรงนี้ N เกียร์ว่าง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันดับแรกลูกเล่นมันคือเปลี่ยนสีหน้าจอได้8สี นี่เป็นสีแรกนะสีที่1คือสีแดงนะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสเลยอันเนี้ยเราเปลี่ยนสีจอยังไงคือ ไฟสูงไฟต่ำนะครับปึ๊บ อันนี้คือสีที่2 3 4 5 6 7 8นะครับ นี่ก็กลับมาเป็นสีแดง คือเราถ้าสลับไฟสูงต่ำแบบเร็วมันจะขึ้นเปลี่ยนสีจอให้แต่ถ้าเรา แบบนี้ทำนี้ขึ้นไว้แล้วค้างไว้สักประมาณ5-10 วินะเดี๋ยวรออีกสักครู่ประมาณ อีกสักครู่ก่อน โดยประมาณนี้เอาลงนะสีจอมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ จำง่ายๆทริคง่ายๆคือถ้าเราเปลี่ยนนี่ทันทีสีจอ จะเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วค้างไว้อย่างเงี้ย เอาไฟสูงขึ้นเนี้ย แล้วค้างไว้สัก5 หรือ 10 นาทีเนี่ยโดยประมาณนะ แล้วก็เอาลงเนี่ยสีมันจะไม่เปลี่ยนจอไม่เปลี่ยนสีให้เรานะครับ อันนี้คือลูกเล่นแรก อันดับต่อมา มันมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟบอกเกียร์ เนี่ย นี่ประมาณนี้ตัวนี้เป็นเลขกิโลนะครับที่เราวิ่งมาตั้งแต่ใส่แล้วก็วิ่งมานะครับ นี่ผมก็ วิ่งมา 28,603 กิโลนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นเมตรนะจุดเนี่ยจุด2เป็นเมตรนะส่วนเลข0ตัวนี้ มันจะเป็น ความเร็ว นะครับเป็นความเร็วสมมุติเราขี่อยู่ที่รอบ 5,000 นะความเร็วจะขึ้นอาจจะ 70 80 ก็เป็นได้ ส่วนตรงนี้ นี่ที่ผมชี้นี่ เป็นขีดขีดนี่คือ น้ำมันนะครับเกบอกน้ำมัน ตรงนี้ จะเป็นเวลานะครับ มันก็จะมีวัดรอบบอกนี่ ถึง 15,000 รอบนะครับ แล้วทีนี้เราจะดูอย่างอื่นมันดูยังไง เนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดูขออนุญาตเปลี่ยนมือนี่ อันนี้นี่ปุ่มตัวนี้คือมันให้มากับ เรือนไมล์ตัวนี้นะคือเป็นกดปุ่มรีเซ็ตค่าหรือตั้งค่าต่างๆนะครับ มาเริ่มกันเลยอันดับแรก เรากด ทีเดียวกดทีเดียวไม่ต้องกดค้างนะครับกดทีเดียวจิ้มเข้าไปมันจะเป็นทริป A นะครับ ทริป A นะครับกดอีกทีทริป B นะครับ นี่ แล้วก็เราสามารถลบได้นะครับ นี่อย่างเงี้ย กดมาเรากดทีเดียวแล้วก็กดแช่ <coughs> นะครับ กดแช่มันก็จะลบกลับเป็นศูนย์ให้เรา นะครับ กดครั้งที่3มันจะเป็น ตัวบอกน้ำมันเครื่องครับของผมเนี่ยตั้งไว้ 1,500 นะครับ มันวิ่งไปแล้วประมาณ100กว่ากิโลนะ197กิโลนะเนี่ยมันก็จะเหลือ 1,303 กิโลนะถ้ามันถึงครบ 1,500 โลแล้วมันจะขึ้นยังไงเตือนยังไงเดี๋ยวผมกดให้ดู นี่ ถ้าสมมุติว่า เราวิ่งครบ 1,500 กิโลแล้วนะครับ นี่ไฟตรงนี้จะบอกนี่ ออยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะขึ้นมาเตือนกระพริบแต่เราจะตรงนี้เราจะไม่เห็นนะเพราะว่าเราไม่ได้กดไว้ตรงนี้นะครับเราจะกดเป็นหน้าหลักของมันนะครับ นี่มันก็จะเตือนอย่างนี้ พอเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราอยากให้มันหายกระพริบทำยังไงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอกดไปก่อนนะสมมุติว่า มันอยู่หน้านี้แต่ว่า ไฟออยน้ำมันเครื่องเนี่ยตัวเนี้ยที่มันกระพริบแดงๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นเนี่ย เราจะไปให้มันหายยังไงก็คือแล้วก็ต้องมาอยู่ ด่านแรกต้องอยู่หน้าแรกนะ หน้าแรกเสร็จ กดมา1ที2 3นะมันจะอยู่หน้าที่3นะครับ อยู่หน้าที่3แล้วมันก็จะมาหน้านี้นี่แหละหน้าที่3มันก็จะ ไฟเตือนก็ขึ้นกระพริบขึ้นนะแล้วเราก็กดมา เอาลืมเอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3อย่างนี้แล้วเราก็กดแช่ กดค้างนั่นแหละ มันก็ขึ้นกระพริบอย่างนี้ ถ้าเราลบเราก็กดค้างอีกทีนะแต่ของผมไม่ทำให้ดูนะเพราะว่าผมตั้งไว้ 1,500 นะ นี่ กดค้าง เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ นี่แล้วก็กดเวลาลบ กดค้างปุ๊บนะเห็นไหมมันก็จะอยู่ 1,500 นะครับนี่ประมาณนี้ ต่อไป อันนี้ก็เราขี่เราก็จะเห็นรอบเฉพาะรอบกับความเร็วนะครับอย่างอื่นเราไม่เห็น ตัวนี้คือ บันทึก top speed สูงสุด และบันทึกรอบ สูงสุดแล้วก็เนี่ยอุณหภูมิ หม้อน้ำสูงสุด เนี่ยอย่างเช่นเกียร์ 4ผมวิ่งอยู่106นะครับ ความเร็วก็จะอยู่ 7,500 โดยประมาณนะครับ แต่ความจริงแล้ว เกียร์ 4ผมอาจจะวิ่งไม่ถึงนะอาจจะวิ่งอยู่ประมาณ 4,000 รอบหรือ 5,000 6,000 รอบแต่ว่าทำไมรอบมันถึงอยู่ 7,500 รอบเพราะว่า ตอนเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3เนี่ยเราลากรอบขึ้นมาสูงสมมติว่าเกียร์ 3เนี่ยผมลากมาถึง 7,500 พอตบ 4ลงไปรอบจะเหลือสัก 6,000 นะแล้วก็ความเร็วจะสูงสุดอยู่ที่ 106 นะครับส่วนอุณหภูมิหม้อน้ำก็เหมือนกันตอนเราขี่ เนี่ยสมมุติว่า ผมวิ่ง100 กิโลนะครับมันก็จะบันทึก ตอนอุณหภูมิหม้อน้ำที่มันร้อนสุดนะร้อนสูงสุดนะครับ ต้องเข้าใจกันตรงนี้นะ ต่อไป อันนี้ ทีนี้ จะมีข้างบนมันจะดูอะไรได้บ้างเดี๋ยวจะพาไปดูอันดับแรกผมมันจะเป็นนาฬิกานะ โอเคเราต้องกดค้างเลยตั้งแต่แรก มันจะเป็นบอกแบตเตอรี่ นะครับนี่บอกแบตเตอรี่ ต่อมากดค้างอีกที จะเป็น อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับณ ปัจจุบันหรือณตอนที่เราเปิดเครื่อง นะครับนี่ ตอนนี้ อยู่ 45.7.6 นะเพราะว่าผมเพิ่ง กลับจากที่ทำงานนะครับนี่ มันจะดูได้แต่ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ได้ต่อพวกเซ็นเซอร์ของมันมันก็จะไม่เห็นนะครับ จะดูไม่ได้ ทีนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการเซตค่านะครับปิดก่อน กล้องก็ไม่โฟกัสเลยสัก สิ่งเป็ดเลยอ่ะ ทีนี้เพื่อนๆดูกันดีๆนะครับ มือผมอาจจะสั่นหน่อยนะ ขออภัยด้วย อ่ะต่อไปเราจะมา ดูกันดีๆนะครับ ตรงไปเร็วหน่อยอ่ะเปิดสวิตช์แล้วกด ตัวตั้งค่าแช่ไว้ นี่มันหน้าแรกมันจะมาตรงนี้เลย นะครับนี่รอบ13,000เลข1มันตั้งได้แค่1กับ0นะครับนะ ผมก็ตั้งไว้1ต่อไปเรากดแช่ค้างไว้มันก็จะกระพริบมา ตรงเลข3นะครับแล้วก็เรากดแช่ไปเรื่อยๆแล้วแต่เราจะตั้งไว้รอบเท่าไหร่ของผมตั้งไว้13,000เนี่ยตัวเนี้ยไฟ มันก็จะเตือนถ้าเราขี่ถึง 13,000 รอบนะครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับกดไปมันก็จะรันไปเรื่อยตัวนี้ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะเพื่อนๆใครรู้ช่วยคอมเมนต์ ละกันนะ มันก็จะเตือนเนี่ยเห็นไหม เป็นไฟสีเหลืองเนี่ยก็ไม่แน่ใจ2 3เนี่ยมันก็ได้ถึงเลข3นะผมก็ไม่รู้แต่ผมตั้งไว้อะสัก 1,500 ก็ได้ แล้วก็กดค้างไว้เนี่ยดูสังเกตดูมือผมต่อมา ลดหัวฉีดตั้งค่ายังไงนี่ลดหัวฉีดตั้งตามผมเลย P11 นะครับแล้วก็ High นะครับอันนี้มันสามารถกดไปได้เยอะเลยนะ แต่รถคาบูผมไม่แม่นนะว่ามันต้องตั้งไว้ที่เลขเท่าไหร่แต่ ลดหัวฉีดนะครับ ย้ำว่าลดหัวฉีดต้องตั้งไว้ที่ P11 นะครับแล้วก็กดค้างไว้ แล้วมันก็จะขึ้นไปตัวนี้High อะไรนี่ไม่รู้เนี่ยนะ High แล้วกดอีกทีมันจะเป็น Low นะครับ เราตั้งไว้ที่ High นะครับลดหัวฉีดแล้วก็กดค้าง อันนี้มันจะเป็น ตัวตั้งค่าความแข็งของไมค์นะ ของผมตั้งไว้ที่101หรือว่า101นั่นเอง ถ้าใครยางเล็ก ยางใหญ่นะครับสามารถ ตั้งได้ตามอำเภอใจหรือว่าตั้งได้ตามสบายใจ แต่ของผมตั้งไว้ตรงGPS นะแข็งเท่า GPS เลยมันสามารถตั้งไว้ถึงเลข2นะครับ ผมตั้งไว้เลข1แล้วก็กดค้าง นี่กดค้างโอ้มือก็สั่นเหลือเกิน อันนี้ก็เหมือนกัน มันสามารถตั้งได้ถึง299นะครับ แต่ของผมตั้งไว้101นะครับเพราะว่ายางผม มันใหญ่อยู่พอสมควร นี่ ที่บอกไป นี่ไฟมันกระพริบคืออะไรเนี่ยไฟน้ำมันเครื่องที่ผมตั้งไว้เนี่ย เราตั้งไว้เท่าไหร่ผมตั้งไว้ แล้วแต่เราจะตั้งนะมันตัวนี้ถึงได้กี่เลขเท่าไหร่เนี่ย 5,000นะของผมตั้งไว้ที่ 1,500 นะครับแต่เมื่อกี้ผมลบไปแล้ววิ่งได้ 1,300 อ่ะผมก็จะตั้งไว้ 1,300 แล้วกัน 2 1 2 3แล้วก็กดค้างไว้ มันก็จะรันมาอันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็กดไปเลย เท่าไหร่ก็ได้เนี่ยตามเวลาที่เราณตอนนั้นนะ ตอนนี้มัน7 โมงเนาะ5 โมงสิไม่ใช่7 โมง17นะ17 16นะครับกดค้างไว้ กดค้างมันก็เราก็กดเอาเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผม เอาไว้ประมาณนี้แหละ อันนี้คือ ตั้งอะไรมันคือนี่ดูนะมันกระพริบอยู่กดนะเลข5คือความสว่างของหน้าจอนะอันนี้คือมืดเลยเห็นไหม สว่างขึ้นสว่างขึ้น4 5นะเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ ผมตั้งไว้ที่4เอากดค้าง มันก็จะกลับมาเป็น หน้านี้นะครับนี่ ส่วนแบตเตอรี่นี่เห็นไหมเห็นแบตเตอรี่คือแล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะดูแบตเตอรี่หรือว่ากดค้างถ้ากดค้าง จะขึ้นเป็น วัดอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับนะ แล้วก็จะกดค้างอีกที เป็น เวลานะครับนะผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะของผมตั้งไว้แบบนี้ หมดหรือยังเอ่ยลูกเล่นก็น่าจะประมาณนี้แหละคร่าวๆ นะครับนี่ ก็ประมาณนี้EP นี้น่า จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเยอะเลยนะครับ ใครที่ติดตั้งเรือนไมล์แต่ว่า เซตตั้งค่าไม่เป็นนะครับนี่ปิดไปก่อนเดี๋ยวแบตหมด โอเคครับ EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> กระจิ่งได้ไงวะเนี่ยกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ นี่แล้ว รอชม EP ต่อไปครับว่าผมจะทำอะไรออกมาหรือเพื่อนๆสงสัยอันไหนตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ